สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับผม กับผมกิจพ่อค้าปลาน้อยนะครับ ครับ เหมือนเดิมครับวันนี้เราก็มาดูเสือกันครับ ว่า จะมีเหยื่อ มาติด ให้เราไหม นะครับ ติดตามรับชมครับอย่ารอช้า ครับมาถึงแล้ว รอบที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ ปลาหมอ หอยปู หอยปูปลา นะครับ ปลาหมอก็ยังไม่อ้วนนะครับ ต้องรอ อยากได้ปลาหมออ้วนๆต้องรอครับ รอบใหม่เราเองครับ เนี่ย ทำเองกับมือครับรอบนี้ เราจะล้วงกันจากข้างหน้าครับเอาได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ อนุญาตแป๊บนึงครับ อ้าว สวยงามตามท้องเรื่องอีกแล้วครับ ไม่คว่ำไม่ได้เลย ต้องไม่ล่วงไม่คว่ำไม่ได้เลยครับ มันต้องมีให้คว่ำทุกวันครับ อะยักยัก นี่ครับ ปลาหมอ มีไรปู ปูนากาเกนะครับ ปู ปล่อยป้ายหอย ปล่อยป้าย เราต้องการปลาอย่างเดียวนะครับ เราไม่ต้องการอย่างอื่น มันหมาหน่อยนะครับงวดหน้า น้ำก็ท่วมรอบแล้วครับ ขุดดีไหม ไม่ขุดดีกว่าครับเอาประมาณนึง กันต่อครับ มาถึงแล้วครับใบที่สอง จมหมดแล้วครับ นี่ครับจมหมดแล้ว มีปลาติดนะครับ จะมีปลาไหม นั่น รู้สึกใบนี้จะหมานที่สุดแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยครับ ใบนี้สี่ตัวแล้วครับ หมานสุดๆเลยนี่ครับ ต้องบอกว่าหมานสุดๆครับ สวะจะนับ ตัวนี้ครับ เรียกอะไรสวะ สวะจะนับตรูนี่ ครับ นี่ครับ เสือพี่เสือ เสือตัวนี้ครับกินเหยื่อดีมากครับ มีเสืออยู่สี่ตัวครับ เสือตัวนี้ดีที่สุด บางคนก็เถียงนะครับเสือสิบเอ็ดตัวดีที่สุดเลย เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ สำหรับผมมีเสืออยู่สี่ตัว บางคนก็ชอบเสือสิบเอ็ดตัว ครับ เราจะขุดดีไหมครับเนี่ยน้ำจมหมดแล้วครับ น้ำลึกแล้วนะครับ รอบเราก็จมหมดแล้ว ขออนุญาตขุดแป๊บนึงครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับขุดเรียบร้อย ครับ วางหมายเรียบร้อยครับ หมานๆนะครับ ไปต่อครับ ครับผมก็มาถึงใบที่ สามครับมาถึงเรียบร้อยแล้วครับ มาลุ้นพร้อมๆกัน ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม แทมแทม แทมแทม ว่างเปล่าครับ ทำไมรอบมันตุ่ง เนี่ยครับตุงยังไงตุงยังไงเนี่ย เมื่อวานก็ นะครับเมื่อวานก็แทกหลุดไปเนี่ยครับ มีรู ผมก็เอาเชือกมาซ่อมหน่อยครับมามัดหน่อย แต่นี่มันก็ตุงๆนะ ไม่ติดครับ ครับ ทับไว้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูใบสุดท้ายกันครับโน่นครับที่เดิมครับ ใต้ต้นไม้ครับ ครับไปกันครับ ชแวบ มาถึงแล้วครับ ใบสุดท้ายครับ จะมาให้ผมได้หรือยังครับพี่เสือ ยังเช่นเคย เห็นไหมครับ ยังเหมือนเดิมครับ ยังไม่หมานเลยครับตรงนี้ครับ โอ้ย มันหมานหน่อยนะครับ ยังไม่ทำงานเลยครับพี่เสือตัวนี้ครับ ที่เก่าอยู่ตรงนี้ครับ เราขุดไปไม่ได้ครับติด ขุดไปไม่ได้ครับเนี่ยที่เก่าอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะได้ปลาอยู่สองตัวเข้าทีเดียวสองตัวเนี่ยตรงนี้ครับ นี่มันขุดไปไม่ได้ครับน้ำขึ้น ไปย้ายที่ไปตรงโน้นครับ ไม่หมานสักที โอเคครับ มาดูผลงานครับ นี่ฮะ สองตัวปลาช่อนกับปลาหมอครับ โอเคครับเสือนอนกินครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ